ครับตอนนี้ผมยังอยู่ที่บริเวณหน้าบานประตูระบายน้ำเขื่อนอุบลรัตน์อยู่นะครับเจ้าหน้าที่ จากฝ่ายต่างๆก็กำลังที่จะลากอวนนะครับเพื่อที่จะต้อนปลามาแล้วก็ปล่อยปลาคืนสู่ธรรมชาติบางส่วนและบางส่วนก็บริจาคทานนะครับ มีทางอำเภออุบลรัตน์ อำเภอน้ำพองแล้วก็พระคุณเจ้านะครับเพื่อที่จะถือว่ามารอรับปลาด้วยเป็นการบริจาคทานอีกทางหนึ่งนะครับ เพราะปลาที่เขื่อนอุบลรัตน์มีเป็นจำนวนมากครับ ในการปิดบานประตูระบาย ในการทำงานต่างๆของเจ้าหน้าที่กรมประมง และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับก็มีพี่น้องประชาชนให้ความสนใจครับ
เขากำลังมาไล่ปลา อากินน้ำฟังไหนผมไป
บรรยากาศตอนนี้นะครับที่บริเวณหน้าบานประตูระบายน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นะครับเจ้าหน้าที่ของกรมประมง จากหลายภาคส่วนนะครับ ศูนย์พัฒนาประมงน้ำจืดในพื้นที่ภาคอีสานครับกำลังช่วยกันลากอวน ดูแล้ว ตอนแรกนึกว่า ปลาจะไม่เยอะเหมือนปีที่แล้วครับ ก็ต้องดูกันยาวๆครับดูกันยาวๆครับ คืออะไรเนาะครับ อยากจะรู้จังเลยครับผม ปลา เดี๋ยวเขาเรียกปลาอะไรครับผม ปลาเล็บมือนางไหมเอ่ย ผมก็ไม่รู้นะ
นางมันก็ปลาเดียวกัน
เป็นปลาหายากนะครับท่านผู้ชมครับ เจ้าหน้าที่บอกผมแบบไม่มั่นใจว่า ปลาเล็บมือนางมากันครับ ช่วยกันคนละไม้ละมือครับ เพื่อที่จะ ลากอวน เขาเรียกว่าลากอวนแบบธรรมชาติใช่ไหมครับ ปลาตัวเล็กตัวน้อย อยู่ในอวนแล้วครับ มี ไม่น้อยเหมือนกันครับที่กระโดดข้ามอวนมาได้ครับ ผมมั่นใจว่าคงไม่ รอบเดียวครับต้องมีอีกรอบสองรอบนี่แหละครับ บรรยากาศ ตอนนี้ พี่น้องประชาชนที่สนใจนะครับในการ จับปลา การลากอวนครับ รวมถึงมาชมบรรยากาศการปิดบานประตูระบายน้ำที่เขื่อนอุบลรัตน์ครับ แต่ปีนี้ทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขื่อนอุบลรัตน์รวมทั้ง กรมประมงนะครับไม่อนุญาต ให้พี่น้องประชาชนจับปลาเหมือนปีที่แล้วครับ เป็นเพียงแต่ ให้มาดูขั้นตอนการทำงานได้ครับ เพราะปลาเหล่านี้ก็ถือว่าอยู่ ในเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ บริเวณ ลำน้ำพองครับ นี่เป็นรอบแรกนะครับท่านผู้ชมครับ ในการลากอวนของเจ้าหน้าที่จากกรมประมงครับ ส่วนพื้นที่ฝั่งตรงกันข้ามกับบานประตูระบายครับ ก็เป็นโขดหิน มีปลาไม่น้อยครับ ที่อยู่บริเวณนี้ หลังจากน้ำลดแล้ว ตามโขดหินครับมีทั้งปลา ตัวเล็ก ปลาขนาดกลางครับส่วนใหญ่ แต่ปลาตัวโตๆครับอย่าง ปลาสวายปลาชะโดหรืออาจจะมีปลาบึกปลาจีนด้วยนี่ จะอยู่บริเวณนี้เป็นส่วนใหญ่ครับ บางตัวก็กระโดดข้ามอวนไปเลยครับ อะไรจะขนาดนั้นครับท่านผู้ชมครับ ปลากระโดดขึ้นบนหัวเลยครับ โอ้โหไม่ธรรมดาครับนี่ ส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งนี้ครับจะอยู่ฝั่งนี้ ผมไม่อยากละสายตาเลยครับ ไม่อยากจะละสายตาเลยครับ พื้นที่ก็ บีบพื้นที่เข้ามาแล้วครับ เริ่มมีกระโดดให้เห็นบ้างแล้วครับ ถ้าผมดูแล้วเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะปี65ปี65ปลาจะเยอะนะ รอบแรกรอบหนึ่งรอบสองนี่ครับ อันนี้เป็นรอบแรกนะครับในการลากอวน ผมแพนกล้องมาฟากขวามือ ซ้ายมือกระโดดแล้วครับ ไม่ทันแล้วครับไม่ทันครับ ก็อยู่ในนี้แล้วครับเดี๋ยวใจเย็นๆครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับน่าจะเป็นชะโดโอ้โห นักล่า แห่งน้ำจืดครับชะโด จะมีปลาบึกบ้างไหมเนาะ ปลาจีนก็มีแล้วครับมีให้เห็นแล้วครับปลาสวายถือว่าเป็นพื้นๆครับ สวายนี่ถือว่าพื้นมากเลยครับ ชะโดเยอะ ชะโดจะเยอะนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วครับใกล้เข้ามาแล้วครับ โอ้โหเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ ชะโดมาแล้วครับ ชะโดก็กระโดดข้ามอวนไปหลายตัวแล้ว อวนถี่ครับอวนถี่ก็ถือว่า ปลาตัวเล็กๆขนาดนี้คงอยู่ในอวนนั่นแหละเนาะ เป็นรอบแรกเท่านั้นเองครับ ดูว่าจะมีปลา ตัวขนาดใหญ่บ้างไหมครับให้เราได้เห็นครับ ได้ยินแว่วๆว่ามีปลาบึกครับ ได้ยินแว่วๆว่ามีปลาบึกครับ โอ้โหปลาบึกตัวใหญ่ครับ ท่านผู้ชมครับ ปลาบึกครับปลาบึกครับ
ขยายเปมาได้ไหม
ได้เจอแล้วครับปลาบึก
ค่อยๆไล่ปลาบึกไปอยู่ตัวเดียว
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทั้งชะโดทั้งสวายมันพื้นๆอยู่แล้วครับ นี่ปลาบึกครับส่วนใหญ่เราจะเห็นแต่อยู่ในแม่น้ำโขงเนาะ ปลาบึก อยู่เขื่อนอุบลรัตน์ก็มีปลาบึกเหมือนกันครับ
เขียวมาวนเขียวมาแล้วปลาบึกออกไปจะได้ไม่นั่นครับอันนี้เราจะได้ถอยไปเทออกจะได้ไม่ตาย ไม่ได้กระสอบไม่อยู่ครับกระสอบ
จัดไปยาวๆเลยครับปลาบึกครับ
เอามุ้งเขียวมาก่อนมุ้งเขียวมาครับมาทำเป็นเป
ครับ
ต้องช้อนหัวต้องช้อนหัวต้องช้อนหัว อ้าวไปแล้ว ยัง เอาไปเอาไป โอเค เอาไปปลาสร้อยไปได้
ตัวได้อีกไหลไปไหลไปอีกดิไล่มาไล่มา ไล่ไปออกวุฒ ปลาบึกไล่มา เอาปลาบึกอีกเอาปลาบึกอีกมาท่าน อีกตัวนึง โอ้เอา ไล่ไปพุ่นนี่ไล่ไปพุ่นไล่ไปพุ่นไว้เขากันดึงมาตัวนี้ ไป ไว้เออหัวไป
และปลาบางส่วนนะครับได้ถูกปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ ลงสู่ลำน้ำพองครับ ในเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ
เอาสายยางลงไปในรางเลย